พี่ว่าอาหารกับคนอ่ะมันต้องเชื่อมกันให้ได้ หนูแบบไม่ไม่ไม่ใช่คนมีความรู้เรื่องอาหารแบบเยอะขนาดนั้น ไม่การันตีตัวเอง ไม่สร้างมโนเองว่าแบบอยู่ทำอาหารอร่อย แต่เราอ่ะมี passion กับการเสพอาหารเยอะ นุชนะคะ เทวพรปิยศทิพย์ค่ะ เป็นเจ้าของร้านอาหารคำปา ขายอาหารเหนือค่ะ มาจากแพร่ คนที่ทำอาหารบ้านเราหลักๆเลยอะค่ะ คือแม่แล้วก็ป้าตามเทศกาลอะไรเงี้ย แล้วเวลาเข้าครัวค่ะ จะเห็นผู้หญิงอยู่ตลอด เราก็เลยแบบว่า เออจะตั้งชื่อเป็นชื่อแม่หรือชื่อป้าหรือชื่ออื่นไปก็มันก็แบบเฉยๆอะ คำปาคือชื่อของตา เอามาใช้คำว่าคำปา ภาษาเหนือคำว่าคำปาปุ๊บอะมันรู้เลยว่ามันคือคนเหนือ แล้วพอมันมาถึงมือเราคำว่าคำปา มาถึง generation เราเราจะทำยังไงให้มันดูน่าสนใจ แล้วก็พี่ก็เล่นคำเป็นเหมือน C O M E คำที่แปลว่ามา แล้วก็มันดันไปพ้องกับคำว่าคำไป เวลาชน หรือว่าการสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ยใกล้ตัวที่สุดคือทำกับข้าว แล้วแม่พี่เป็นคนทำอาหารอร่อยมาก อยู่แล้วเรากินเองตั้งแต่เด็กก็เริ่มจากนงไอมัมมี่ในออนไลน์ ว่ารสชาติอาหารเราอ่ะมันเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า พี่จะไม่การันตีตัวเองแบบไม่สร้างมโนเองว่าอยู่ทำอาหารอร่อย เพราะว่าอาหารนะมันเป็นเรื่องลึกซึ้ง พี่ว่ามันเป็นศิลปะอย่างนึง เราอร่อยของเราเอง เพราะว่าเราเราเสพติดมันหรือเปล่า เรากินมันมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าทงกับแมมมี่อ่ะสุดท้ายมันก็คือเพื่อนกัน มันง่ายมากที่คนจะบอกว่าอร่อย เพราะฉะนั้นการที่จะได้คำตอบเพิ่ม พี่ก็เริ่มเปิดขายแบบออนไลน์เป็น Grab คนที่แบบที่เราไม่รู้จักเลย ก็คือตั้งโกไว้ว่าเราทำเพื่ออะไร ก็ทดลองรสชาติอาหาร แล้วก็ทดลองตั้งเรทราคา มัน มันต้อง support เราให้ได้อะเราถึงจะอยู่ยาวได้ อยากเป็นแบบคนที่อยู่กรุงเทพมานาน แล้วก็กลับบ้านบ้างอะไรเงี้ย แล้วชอบอาหาร local ไอ้เมนูพวกนี้เป็นเมนูที่พี่เรียกร้อง เวลาไปละอยากกินน้อยหากินมาได้เลยอะไรเงี้ย อยากกินลาบ ลาบแป้ขอลาบแป้อะไรเงี้ย คือหากินลาบแพร่ไม่ได้เลยที่กรุงเทพ ลาบแพร่สิ่งที่โดดเด่นเลยคือมะแขวน มันเป็นพืชตระกูลเดียวกับหม่าล่า ที่เหนือมันจะคือการเอาของพื้นเมืองมาทำ อาหารเหนือมันอย่างนี้แหละ มันเป็นอาหารที่มีวิถีความเป็นธรรมชาติสูง ฉะนั้นอาหารที่ร้านพี่อะค่ะ จะไม่มีการตกแต่งเวอร์วังอะไรทั้งนั้น อย่างเอ่อน้ำเงี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ ปกติเขาจะใส่กระดูก เราก็แบบโอเคเปลี่ยนเป็นหมูบาช่อเลย เราแบบเราสะดวก แล้วมันแล้วเราทำให้มันอร่อยได้ด้วย ก็คือทำอะไรที่มันเป็น normal มากๆ ร้านนี้เกิดขึ้นจากพื้นความเสี่ยงหมดเลย ครอบครัวไม่มีสามารถใคร support ได้ ทุกอย่างแบบมันเกิดมาจากเงินก้อนสุดท้ายของแต่ละคนอะ location อะมันบังเอิญว่า ตึกเนี้ยค่ะเป็นคนรู้จักของพี่ที่เป็นลูกของป้าลูกพี่ลูกน้อง แล้วเขาปิดมาแล้วสิบกว่าปี ก็เหมือนคุยกันแล้วแหละเขาก็ cheer up แล้วเขาก็เหมือน ช่วยเราด้วย support เราด้วยเราก็แบบโอเคขอบคุณมาก thank thank you สุดๆเลยแล้ว location มันได้แล้วราคามันก็โอเคเราพอรับไหวนะ คือวัสดุทุกอย่างอ่ะมันเลยเป็นแบบคือพี่พยายามหาอะไรที่มันพอดี ไม่ค่อยซื้ออะไรมาก พี่จะเอามาจากบ้าน คือมันไม่ได้แบบพี่ตั้งใจว่าจะมี story แค่คิดว่าเอาอะไรที่ใกล้ตัวรอบตัวเรามาได้มากที่สุดอาจจะ save เงินทุนได้มาก คืออาหารอร่อยหรือไม่อร่อย มันไม่ใช่ passion เราอะความอร่อยหรือความไม่อร่อยอะค่ะ มันเหมือนการเสพความงามมันเป็นรสนิยม มันไม่มีอร่อยหรือไม่อร่อยอะมันมีแค่ you ชอบหรือไม่ชอบ คนอะมันต้องเชื่อมกันให้ได้ ด้วยอะไรสักอย่างอะที่เข้ามาแล้วมันเป็นเหมือนออร่าที่ทำให้ you รู้สึกได้ว่านี่คือนี่คือพื้นที่ของคุณ นี่คือจานอาหารของคุณที่คุณกำลังกินอยู่ นี่คือร้านของคุณเลย คุณสบายใจที่จะอยู่ ที่ร้านเราได้แบบสบายใจ อาหารมันจะเป็นแบบเนี้ย ถ้ากินแล้วสบายใจอยู่แล้วสบายใจ มันตอบโจทย์ชีวิต มันเยียวยาทุกอย่าง ในสิ่งที่เลวร้ายได้ มันไม่ใช่ทั้งวันแต่มันเป็นชั่วขณะหนึ่งอะพี่ว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่พี่จะเสิร์ฟให้ลูกค้าให้ได้